อย่าไปคิดอะไรเยอะ คิดมากไปก็ไม่เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามหยุดคิดแล้วหาอย่างอื่นทำ
Work Life Balance เบื้องหลังเสื้อกาวศัลยแพทย์ตกแต่ง ก็วันนี้ก็จะมีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะ คุณหมออรวรรณหรือว่าพี่ใหม่นะคะ เป็นคุณหมอศัลยแพทย์ที่เก่งมากๆ เป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ที่น่าสนใจมากๆ
โอเค
เวลามาทำงานการเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งที่โรงพยาบาลยันฮีทำอะไรบ้าง
จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมหลากหลาย เวลาทำงานก็คือแบบเต็มที่ตั้งใจ ที่เนี่ยก็ทำงานตั้งแต่แปดโมงถึงไม่มีจำกัดค่ะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราเซตเคสผ่าตัดอะไร บางวันแปดโมงถึงสี่โมง ดึกสุดของพี่คือประมาณตีสอง
ถ้าเป็นวันที่พี่ใหม่เลิกเร็ว สมมติสี่โมงเนี้ยกลับไปทำอะไรต่อ
ถ้าเกิดว่ามีเวลาจะออกกำลังกายค่ะอืมสมัยก่อนนะตอนแบบยี่สิบกว่าๆเนาะ ก็จะไม่ค่อยเมื่อย แต่ว่าพอแบบสามสิบขึ้นแล้วอะอาจจะเริ่มเป็นไหม
อืม
เพราะว่าหมอฟันก็ก้มเหมือนกัน สมัยก่อนก็นวด แต่ว่าเหมือนหลังๆเราก็รู้แล้วว่าเราไม่ได้แก้ที่แบบต้นตออะท้ายที่สุดคือเราต้องออกกำลังกายค่ะ
อืม
ฉะนั้นตอนเย็นถ้าว่างก็จะไปแบบพิลาทิสไปวิ่งบ้าง
ค่ะ ก็ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง
พยายามแบบจัดให้มีการออกกำลังกายอย่างน้อยอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงอะเป็นขั้นต่ำ
แล้วเรื่องการไปเที่ยวมีบ้างไหมคะพี่
สามสี่เดือนครั้ง หยุดที่หยุดสองอาทิตย์อืมประมาณนี้เพราะว่าของเรามันพอจะจัดเวลาเองได้เนาะช่วงที่ทำงานก็ทำงานยาวแต่ว่าถ้าไปเที่ยวก็คือไปเลย
อืม ก็คือหายไปเลย
<laughs> ใช่หายไปเลยนิดนึงชอบไปที่ที่แบบว่ามันภูเขาอะไรเงี้ยค่ะเดินป่าชอบเดินป่าเออ
ก็คือ เหมือนเป็นความชอบส่วนตัวช่วยฮีลตัวเองด้วยจากการ
อ่ะทำงานเนาะ
ทำงาน ก็พยายามจะแบ่งเวลาไปให้การใช้ชีวิต
ใช่ค่ะการท่องเที่ยวใช่เราก็อยากจะให้ชีวิตมันแบบมีสมดุลมากขึ้นค่ะ
คุณหมอศัลยกรรมที่ทำงานหนักอย่างเงี้ยมีวิธีรีแลกซ์ตัวเองยังไงบ้างอะคะ
ปกติอะค่ะก็ออกกำลังกายส่วนตัวรู้สึกว่าออกกำลังกายช่วยได้เยอะค่ะแบบไปวิ่งตามหลักการทางการแพทย์มันก็ถูกต้องอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเอนโดรฟินมันหลั่งแล้วมันก็จะทำให้แบบจิตใจเราผ่อนคลายขึ้นค่ะเออส่วนตัวรู้สึกว่าแค่แบบกินอิ่มนอนหลับพักผ่อนเต็มที่เนี่ยเป็นความสุขแหละแล้วก็ถ้าง่ายๆอย่างคืออาจจะหาของกินอร่อยๆอย่าไปคิดอะไรเยอะหมายถึงว่างานเหนื่อยแล้วจบอะก็รู้สึกว่าจบก็คือจบค่ะปล่อยมันไปคิดมากไปอะค่ะก็ไม่เปลี่ยนผลการรักษาหรือว่าไม่เปลี่ยน
อืม อืม
แนวทางปฏิบัติและก็คือถึงคิดไปมันไม่เกิดประโยชน์เพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามหยุดคิดแล้วหาอย่างอื่นทำ
พอได้ยินอะไรแบบนี้ก็เป็นอะไรที่ได้เตือนตัวเองว่าจริงๆทำงานหนักเราก็ควรจะต้องแบ่งเวลาไปใช้ชีวิต
อืมใช่ค่ะ
ด้วย ค่ะ